เป็นจังไดแน่ครับเฮามารับงานข้ามเขตไกลขนาดนี้
ก็
ปัญหามีบ่มันไกลโพดบ่เฮาท้อบ่
ม่วนตั่วครับผมได้เฮ็ดสิ่งใดที่เรามักเราได้เต็มที่กับมันเรามักแบบนี้เราเลือกอาชีพนี้มาแล้วใจมันรักนะลุงแม็กเมื่อยปานใดมันก็คือบ่เมื่อยมันคือจั่งได้มาเที่ยวต่างจังหวัดไปเรื่อยๆได้มาพบพ้อวัฒนธรรมได้มาเห็นการเฮ็ดเกษตรทางฝั่งพี้ก็ม่วนไปเลยนะครับเป็นแฮ่งเป็นการเรียนรู้กับเพิ่นไปเรื่อยๆคือกันนะครับ
ความมั่นใจของคนที่โทรไปใช้บริการนี่ มองว่าเขามั่นใจยังครับในตัวเฮา
ผมว่าเพิ่นเห็นผลงานเราที่เราลงไว้ในงานออนไลน์แล้วก็เห็นความเป็นตัวตนของเราเราบ่แม่นว่าเป็น เฟซผี LINE ผีเราเป็นคนมีตัวตนแล้วก็เรื่องของการการันตีคุณภาพ ต่างๆความเป็นมืออาชีพในการเฮ็ดงานมันก็เห็นชัดเจนในผลงานที่มันแสดงออกไปแล้วนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็ผมด้วยความเป็นวิศวกรเนาะก็สิมีใบประกอบมีหยังที่สามารถเอาให้เพิ่นเบิ่งได้เพิ่นก็ประทับใจในส่วนนี้แล้วก็มีความมั่นใจ ผมว่าน่าจะตัวนี้นะครับที่เฮ็ดให้เพิ่นจ้างแล้วก็เรารับงานทั่วประเทศตัวนี้มีน้อยเจ้า นะครับที่เฮ็ดแบบนี้นะครับ
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าปลาอาศัยเพิงน้ำจั่งได้ใหญ่เป็นโต เอี้ยงก็อาศัยค้อนโพจั่งปีกแข็งดอกบินต้าน ไผผู้เป็นตาลต้นลำเดียวบ่มีหมู่ อยู่เอกาอาวโอว่าโยยูสิโคนดิน เฮาหักเป็นพี่น้องอาศัยเพิงดอกผ้ากัน ยามเจ็บเป็นขาดเขินให้เพิงผ้าดอกกันใด คือจังยุ่งย่างไม่ในไพ่เป็นโตอย่างซะแล้ว สรรพสัตว์สิ่งเสืออาศัยสนได้อยู่เย็น นั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีครับทุกท่านนะครับต้อนรับสู่บรรยากาศโคกหนองนา เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเจาะลึกเรื่องราวของการ เริ่มต้นอยากมีแปลงสวยๆวางแผนแบบใดขุดแบบใดเรื่องราวของโคกหนองนา พื้นที่เท่าใด เดี๋ยวมาพูดคุยกับเพิ่นนะครับผู้เพิ่นรับจอบมาพี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงแม็กครับ หลุนชูโชคครับผม
รุนจูโชค
ครับ ตัวนี้อยู่ที่ตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับผม
นั่นคือตอนที่เขายืนอยู่ขณะนี้
แม่นครับ
รถเด็กครับหัวหน้าเคลื่อนย้ายมาจากไส
รถเคลื่อนย้ายมาจากประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
อู้ไกลเติบเลยนี่
ข้ามเขามาครับผมประมาณ
ข้ามเขามาสองลูกตาพญาโน่นดินแดง
200 กิโลครับ
ทู เอ้าบ้านนี้เว้าสู่พี่น้องเขาฟังเนี่ย เพิ่นให้เฮามาขุดในพื้นที่จักไรครับขุดกันอยู่นี่
ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของพี่เสถียรนะครับผมอยู่เพิ่นเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ในตลาด ตรงนี้พื้นที่เพิ่นมีอยู่ประมาณ30ไร่ครับแต่ว่าแบ่งออกมาเฮ็ดแค่3ไร่ครึ่ง นะครับในพื้นที่ตรงนี้3ไร่ครึ่งครับ
โอ้เพิ่นอยากได้รูปแบบใดครับ
เพิ่นให้โจทย์มาว่าขอเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดงานมาเมื่อยๆโดยที่บ่เน้นทั้งนาข้าวนะครับเฮ็ดเป็นสวนผสมผสานแล้วก็อยากให้แนมเบิ่งแล้วสบายหูสบายตาก็เลย ผมก็เลยจัดสรรพื้นที่3ไร่ออกมานี่แบ่งเป็นหลักๆเป็น4ส่วน
ครับผม
ส่วนของสระประมาณ 30% ประมาณไร่หนึ่ง
อยู่ไสล่ะสา
ส่วนของ สระก็คือเป็นสระน้ำนี่แหละครับมีธนาคารน้ำใต้ดินน้ำฝั่งนี้ แล้วก็ที่เป็นคลองกับผมก็สินับเป็นสระน้ำเป็นน้ำน้ำนะครับ
โอ้ พื้นที่ที่มีน้ำว่านซะ
พื้นที่มีน้ำ1ไร่
ครับ
ต่อมาพื้นที่ที่มีเขาฟังคุณลุงแม็ก นี่หน้าเขา
ครับผม
แบ่งกันไปอีก1ไร่ ตัวนี้สิเป็นเลี้ยงปลาในหน้าเขาได้ แล้วก็พื้นที่โคกก็คือส่วนที่เป็นโคกทั้งหมดเป็น
คู่ขั้น
ขั้นล้อมคู่ขั้นเป็นบริเวณบ้าน เป็นอีหยังอีกที่เป็นโคกอ่ะ ที่บ่มีน้ำขึ้นไปฮอดอีก
พื้นที่ใส่สอยเพาะปลูก ปลูกสร้างลงเรืออันบ้านซองที่ตากอากาศ
แมนครับ
1 ไร่
1ไร่
พื้นที่ที่เป็นหนองมีน้ำกักเก็บน้ำเลี้ยงปลาได้1 ไร่
แมน
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มสำหรับเฮ็ดนาข้าว
1ไร่
รวมทั้งหมด3 ไร่
3ไร่ก็อีกเครื่องนึงก็สิก็ว่าเป็น ไอ้บงอยู่อาศัย
ครับผม
เฉลี่ยออกมาไล่ๆกันออกมา
ขุดมาจากมือแล้วครับนี่
ตรงนี้เข้ามือที่7แล้วครับ
โอ้
3ไร่เครื่องขุด7มือครับผม ตั้ง
มาสำรวจก่อนบ่ครับก่อนขุด
แม่น ก่อนสิขุดต้องมาสำรวจก่อนครับติดเขาเจ้าของแปลงโทรไป ให้มาสำรวจให้แล้วก็มาคุยกันว่าวัตถุประสงค์ของเจ้าของแปลงอยากได้อะไรแล้วผมก็จะมาเบิ่งว่าแปลงเนี่ยมันเหมาะกับแบบใดสระควรสิว่างบ่งใด หน้าบ้านควรสิหันไปทางใดลมร้อนลมหนาวไปทางใดดวงอาทิตย์ขึ้นฝั่งใดไปฝั่งใดเฮาสิเบิ่งจังมาจัดออกแบบตามศาสตร์เลยครับลุงแม็ก
โอ้ครับผมบาดนี้หลังจากเขาเบิ่งพื้นที่แล้วเบิ่งดินแล้ว เบิ่งลักษณะแล้ว กับ ออกแบบให้เพิ่นบ่ครับบาดนี้
แม่นบัดนี้ก็ออกแบบ
ให้เพิ่นเลือก
ออกแค่แบบเดียว แล้วก็ส่งให้เพิ่นเบิ่งถ้าเพิ่นโอเคตกลงก็จังประมาณราคาจังส่งราคาให้แต่ถ้าบ่ตกลงก็คือปรับแก้ให้อยากเฮ็ดคลองโค้งอยากขยายสระ อยากขยายหน้าอยากบีบบ่งนั้นแคบบ่งนี้กว้างบ่งนี้สูงบ่งนี้ต่ำก็คือปรับกันในตรงนี้เลย
ครับผมเดี๋ยวเฮามาเจาะรายละเอียดว่าสิ่งที่เพิ่นขุดให้ของพี่เพิ่นในพื้นที่3
แม่น
ไร่นี่ มันมีอีหยังแน่แล้วมันเหมาะสมแบบใดแน่พื้นดินถือว่าเป็นดินที่ดีเนาะครับ
แม่นแม่นครับดินดีแห้งบนนี้
เอิ้นว่าดินหยังดินเหนียว
มันเป็นอกเหนียวดำนะครับ
เหนียวดำ
เหนียวดำข้างบนจะเป็นดินล้วนประมาณ40เซนเป็นหน้าดิน
จากประสบการณ์ที่ขุดมาแบบนี้พังบ่ครับตะลิง
อู้น้อยแห้งครับโอกาสพังน้อยแห้ง
สองหลุมนี่เพื่อหยังครับ
ตรงนี้นะครับผมดีไซน์ไว้นะครับเป็นสระ infinity หรือว่าสระเลข8นะครับ ถ้าความเชื่อของลูกค้าอยากได้ก็เป็นเรื่องของว่าการมีเงินไม่มีที่สิ้นสุดมันก็สิวนเป็นเลข8ไปเรื่อยๆก็คือเพิ่นเชื่อในเรื่องของ
โอ้ โง่แห้งน้ำบ่เยอะนี่
เอิ้นหยังเกาะ
ความเสื่อโง่เฮง
เป็นความเชื่อของเป็นโง่เฮงแม่นเป็นเสริมดวง
เสริมดวง
แล้วก็ได้ความสวยงามนำมันสิงาม
เป็นรูปเลข8มีหลุม 2หลุมเป็นสร้าง
ครับ ครับมีหลุม เป็นเจาะลงไปเป็นตาน้ำ
ความลึกเลยครับ
ความลึกตรงนี้อยู่ประมาณ4 เมตรครับ
ขุด4 เมตร
ก้นลึกตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นสะพานข้ามก็สิเป็นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
เฮ็ดเป็นสันแข็งสะพานข้ามได้
แม่นสันแข็งนั่นจะเป็นสะพานข้าม
โค้งๆมาเชื่อมต่อครับคลอง
ตัวนี้ก็จะเป็นคลอง
โอ้ครับผม
ระวังมือนะครับ
โต เพิ่นกำลังเก็บงานเนาะ โอ้การขุด
งามบ่ลุงแม็ก
คลอง ถือว่างามแห้งเรื่องเล่าวของลายเส้น ฝีมือตรงดีไหม
แม่นครับ
เขามองจากไสครับในการกะให้เพิ่น
ต้อง ตอนแรกก็ต้องเอาโดรนขึ้นบินถ่ายแล้วก็เอากล้องส่องระดับเป็นการจัดแนวให้มันตรงแล้วก็ปักหลักเขตให้มันตรงไปเลยแล้วก็แมคโครยางให้มันเป็นลายก่อนครับแล้วจังขุดตามอีกเทื่อนึง
โอ้ครับผม
เหมือนเฮาวาดรูปกับขี้ดินก่อนไหมครับ วาดรูปกับขี้ดินจังขุดตาม
เป็นการแกะสลัก ดินออกมา ความละเอียดของลายเส้นแล้วก็ความลึกความตื้นของพื้นมัน
แม่นครับ
ขนาดเท่าใดครับนี่
ความลึกลงไป
ครับ
อยู่2 เมตรครับตัวนี้
2 เมตรขนาดก้นเลยครับ
ขนาดก้นความกว้างของก้นอยู่ประมาณ95 เซนครับถึงเมตรหนึ่งความกว้าง
ความสโลป
ตัวก้นมัน
ดินมันเหนียวเนาะ
สโลปลงไปตัวนี้ครับผมประมาณ45 องศาครับ
ก็เพียงพอ
เพียงพอแล้วครับมันเป็นดินเหนียวบ่พัง ปากกว้างจะกว้างประมาณ3
โอ้
เมตร 20นะครับเพิ่นสั่งขยายออกหน่อยนึงก็เลยขยายให้เพิ่นนะครับเพิ่นอยากได้กว้างดึง
ลองขุดเบิ่งได้ถ้าพอใจก็เอาประมาณนี้บ่พอใจก็ขยายได้
ปรับตามความเหมาะสมของหน้างานแล้วก็ตามความต้องการของลูกค้าครับ
ครับผม
เพื่อเป็นการลงตัวที่สุดเลยลุงแม็ก
บัดนี้ลูกค้าเฮาเห็นบอกว่ารับงานทั่วประเทศ
แม่น
มีหลากหลายบ่ครับ
ตอนนี้นะครับก็สิมีลูกค้าทางที่ลงคิวขุดแล้วนะครับ พิษณุโลกทั้งเทิงพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับผม อุดร นครพนมสกลนคร ขอนแก่น อุบล ทั้งนี้ก็สิเป็นสระแก้วชลบุรี ปราจีน แล้วก็ภาคอีสานนี่ผมมีลูกค้าทุกจังหวัดละครับ ไกลบ่ไกลก็ลองนับเบิ่ง ระยะทางที่ผมขี่ขึ้นไปให้ลูกค้าไกลสุดตอนนี้ประมาณ600
โอ้
กิโลไปขาเดียว
เอาหลายคนก็อาจจะ บ่คิดว่า
แม่น
งานออนไลน์ คำว่างานออนไลน์ก็คิดว่าจะส่งพัสดุอย่างเดียว เขาก็เห็นนะครับงานแมคโครขุดโคกหนองนาเนี่ย ก็เป็นการรับงานทางออนไลน์ได้คือกัน
แม่นครับ
หลักเกณฑ์หยังแน่ครับที่เขาจะ ให้เพิ่นส่งมาว่าแปลงนี่สมควรที่จะเดินทางไปสำรวจ
อ๋อ ก็
เงื่อนไข
ผมสิพิจารณาจั่งซี้ครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของที่ดิน ที่ดินคุณมีที่ดินถูกหลักบ่เพราะว่าบางที่บางแปลงบ่แม่นบ่ที่บ่ได้เป็นโฉนดมันขุดบ่ได้ เพิ่นสิมีการห้ามกันไว้อยู่ เบิ่งโฉนดแล้วก็เบิ่งเรื่องของ ความต้องการลูกค้าว่าเหมาะสมกับแปลงนั้นบ่แล้วก็เบิ่งเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็เบิ่งความตั้งใจของลูกค้าบ่แม่นว่าโทรมาหยอกมาเล่นมาหยังซื่อๆแต่ว่าโทรมาอยากขุดอีหลีเฮาก็ไปขุดให้นะครับ พอแต่ส่งรายละเอียดข้อมูลมาทั้งหมดนี้แล้วผมก็สิมานั่งพิจารณาแล้วแล้วจังสิโทรไปคุยกันอีกเทื่อนึงมีแบบข้างล่างๆไว้ก่อนแล้ว แล้วก็นัดมื้อกันไปสำรวจอีกเทื่อนึงไปเบิ่งพื้นที่หน้างานพอแต่ฮอดตอนนั้นล่ะครับจึงสิได้ล่างลงในพื้นที่เพราะต้องเอาโดรนไปบินสำรวจทุกแปลง ไปสำรวจระดับสำรวจชนิดของดิน สำรวจเบิ่งแหล่งน้ำพื้นที่ใกล้เคียง เบิ่งทางลมทางแดดเบิ่งเบิดซุอย่างรวมๆกันครับประมาณนี้ครับ
ไปวางแผนให้เบ็ดเสร็จเลย
แม่นๆครับต้องวางแผน
ถ้าแปลงนั้นคิดว่าน่าจะขุดได้เข้าเกณฑ์ที่
ครับ
ขุดได้
แม่นครับ
เข้าเกณฑ์สีเขียวก็คือมีโฉนดที่ดิน มีหลายๆอย่างความต้องการนำ
แม่นครับ
จังสีลงไปเนาะ
แม่นครับ
ครับผมบ้านนี้มีบ่ลงไปสำรวจแล้ว บ่ได้
มีครับ
ก็มีคือกัน
แม่นครับ
หลายคนก็สิมีข้อสงสัยอีกอย่างหนึ่งเด้ที่ผมอยากจะถามเลย
ครับผม
หรือหลายคนอาจจะอยากรู้ก็ได้ เอาละแบบนี้ เรื่องงานมันแล่นทั่วประเทศปานนี้ ราคามันสิบ่แพงบ่
ราคามันเป็นเรตอยู่แล้วครับผมมันบ่ได้แพงลื่นกันหลายเพราะว่าค่าขนส่งคือจั่งเราไป นครพนมผมไปพร้อมกันทีเดียว 4-5 แปลงราคาก็บ่ต่างจากบุรีรัมย์ครับ บ่ได้เกี่ยวกันว่าสำนักงานเราอยู่บ่งไหนแต่สำคัญว่าลูกค้าสิขุดอีหลีบ่แล้วก็ถ้ามั่นใจว่าสิขุดผมบ่ได้สิไปชาร์จราคาแพงขนาดนั้นค่าขนส่งเพราะว่ารถขนส่งเป็นรถเราเอง
ครับ
เราเติมน้ำมันไปซื่อบ่ได้ไปจ้างเขา มันก็สิลดต้นทุนในส่วนนั้นลงมาได้ลูกค้าก็สิได้ของดีราคาถูกครับบ่งนี้แหละ นะครับให้แต่ว่าติดต่อเข้ามาอยากขุดอีหลี คุยกันได้เรื่องราคาบ่นั้นก็ตั้งงบมาพี่มีงบอยู่ 200,000 พี่มีงบ 100,000 เอาลงพื้นที่นี้ได้บ่ คุยกันตรงๆแบบนี้ก็ได้ผมก็สิจัดให้เลยแบบบ่ต้องอ้อมค้อมกันไกล
ครับผม
แม่น
นี่คือเบื้องต้นเนาะ
ครับผม
บาดนี้ เรื่องเล่าวของการขุดบาดนี่
ครับ
แน่นอนล่ะเนาะอัน บ่าวหลุน
ครับผม
เฮาขุดนี่ มันบ่แม่นว่าเล็กน้อยเล่นขายของ
ครับ
การขุดนี่ก็คือหนึ่งลงทุนสองขุดพื้นดินขึ้นมา
แม่น
มันบ่แม่นงานง่ายๆ
แม่นครับ
ถ้าเฮาเกิดว่าเฮาขุดผิด หรือว่าขุดบ่ได้ตามสเปคขุดแล้วมันบ่เป็นตาม อยากจะได้
อา
ขุดแล้วมองหันเอาน้ำตื้นมองนี้น้ำเขินเอาน้ำบ่ไหลมามองนี้เฮ็ดบ่จบต้องมาแก้เปิดท่อมองนี้น้ำท่วมมองนี้
ครับ
นี่คือสิ่งที่อันแบบว่าถ้าบ่มีการวางแผนแต่ว่าเรื่องราวบ่นี่เฮามีการวางแผนให้ทั้งเบิดเลยบ่ครับ
ลูกค้าคิดยาก ครับแม่น แม่นครับ
มีวางแผนหยังแหน่
แบบออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลย ฮู้แล้วว่าคลองสิอยู่ส่ำนี้น้ำสิไหลไปทางพุ่น ท่อสิต่อเข้าฝั่งใดน้ำสิไหลเข้าแปลงทางใดน้ำสิไหลออกจากแปลงฝั่งใดถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินและก็เรื่องของระดับน้ำปริมาณน้ำฝนที่ตกในแต่ละปีในแต่ละจังหวัดมันต้องเอามาคำนวณเห็นเป็นขั้นรอบให้นำเพราะว่าลูกค้าต้องการขั้นรอบที่สูงบ่ให้น้ำเข้าแปลงเฮาก็ต้องสิฮู้หมดซุอย่างเลยนะครับผมแม่นโอกาสพลาดนี่สิน้อยเพราะว่าผมลงทุกแปลงจังผมรับงานบ่เคยรับงานแบบว่า ออนไลน์เลยแล้วก็ย้ายรถไปเลยแบบนี้บ่มีต้องไปเบิ่งดินเองต้องไปเบิ่งทางน้ำเองต้องไปเบิ่งเบิดซุอย่างเอง จังมั่นใจจังสิรับงาน ก็มีหลายแปลงนะครับที่ไปแล้วต้องบอกลูกค้าเลยว่าลูกค้าครับแปลงนี้บ่ต้องขุดดอกพี่ขุดไปก็บ่สำเร็จ ทางพี่มันทางน้ำไหลผ่านคักๆเลย ขุดไปทางก็ขาดน้ำก็ท่วมแปลงพี่คือเก่าพี่บ่ต้องขุดดอกหาแปลงใหม่ก็ต้องแนะนำลูกค้าตรงๆแบบนี้เลยนะครับบ่แม่นว่าสิตะบี้ตะบันฟึดขุดเอาเงินเพิ่นบ่ เฮาอยากให้แปลงถูกแปลงสำเร็จนะครับลุงแม็ก
เอาพามาเบิ่งความละเอียดของการขุดคลอง มองข้างบนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันบ่เสมอปานใดเบิ่งครับความเสมอ
ครับ ครับมันจะเนียบมันจะมี slope เอียงนะครับนี่เอียงเป็นแนวนอนมาดินนี่จะเป็นดินเหนียวมันบ่พังดอก เป็นดินเหนียว
แล้วก็สิ่งที่มองที่ผมยืนอยู่กับสร้างหลุนก็คือมันจะตื้นแล้วก็ลึกลงไปข้างบนเนาะ
ครับผม
ลึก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 ลงไปอ้อมทั้งบนนะครับเนาะ
แม่นทางปุ่นมันสิวนลงไปลงสระได้
slope ลึกลงไปลงสานะครับตอนนี้ย่างได้แต่ว่าไปพุ่นมันจะท่วมรองเท้าบูทนะครับนี่
แม่น มันสิท่วมแล้ว นะครับแม่นตัวนี้
ที่ผมลงมาถ่ายเบิ่งผมอยากให้เบิ่งว่า slope ละเอียด องศาได้ซ้ำใดนะครับเบิ่ง
แม่นนี่เนียน
ครับนี่ค่อนข้างจะเนียนจะละเอียด
ครับ ความสูงก็สิประมาณถ้าน้ำเต็มพอดีก็สิอยู่เอิกคนพอดี
บ่ตกตาย
บ่ตกตายเพราะว่า อย่าขังน้ำเต็มเลยนะครับให้มัน มีฝั่งน้ำเขาจะได้แนมเห็นเพื่อที่บ่พลาด ให้อยู่ประมาณนี้แหละนี่
ครับผม
เหลือสัก 10% ไว้เทิงๆในจักหน่อย
พอดีพอดี
ครับแม่น
ห้อยเซ็ตเป็นหมองลอยน้ำอ้อมหน้ากันได้ตัวนี้
นี่นะครับพายเรืออ้อมไหนเลยนี่
โอ้เข้าท่าคือกันนะครับ
แต่ ครับ
บัดนี้เบ้าลุ้นครับดินเหนียวโอเคมันเฮ็ดได้ถ้าดินทรายเด้
ดินทรายต้องเปิดกว่านี้ครับเฮ็ดได้แต่ก็เปิดกว่านี้
สโลป
เปิด slope ให้มันกว้างไปเลยดึงให้มันกว้างออกไปอีก ปากบ่อสิอยู่พุ่นแล้วครับขอบเทิงพุ่น ขอบตัวเทิงพุ่นแต่มันขอบนี่ได้ขอบเทิงพุ่นเปิดเอียงขึ้นไปเลยเอียงขึ้นไปอีกอย่าเพราะว่าทรายมันไหลเนาะ เขาต้องเฮ็ดให้มัน ฮอดองศาที่มันเซาไหลองศาของดินที่มันเซาไหลนะครับ
มีการคำนวณให้เบ็ดเสร็จ
แม่น
บ่มันขุดอย่างเดียว
ถ้าดินทรายสิบ่เป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าดินทรายปากจะกว้าง
โอ้
ปากจะกว้างตัวนี้เฮาเบิ่งดินก่อนครับจังเฮาเอาปีกนี้มาอันนี้เขาเอิ้นปีกแมคโคร
ครับผม ถือว่าขุดแบบมีประสบการณ์วางแผนทุกช็อต
ครับ แม่น
ก่อนที่จะลงมือขุดเนาะ
แม่น
วางแผนในกระดาษบ่พอมาเบิ่งหน้างานพร้อม
ครับแล้วก็ปรับหน้างานอีกเทีย
ปรับหน้างานอีกเทื่อนึง
แม่น
ถือว่าออกมาได้งามแฮงนะครับ
ครับ
พุ่น
ผู้ใดเห็นกระเตมักเพราะว่าผมถ่ายรูปตัวนี้ลงในเพจคือแบบคนมักแฮงคนติดตามแปลงนี้หลายนะครับลุงแม็ก
โอ้ครับผมเอาเดี๋ยวไปติดตามนำนะครับที่แปะให้นะเด้อนะครับเพจเพิ่น
ครับ ครับผมค่อยแปะเพจให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ครับครับ ตอนนี้นะครับเนาะโค้งๆแบบเฮาลงเมื่อกี้นี่ แล้วก็มีคือจังรูปตัวอีเข้ามานะครับเนาะ
แม่น
บัดนี้ถ้าเฮาไปแปลงนี่ เฮาอยากข้ามไปฝั่งพุ่นแสดงว่าเฮาต้องมีสะพานหน่อย
ครับ
โอ้
แม่นต้องใส่สะพาน เพิ่นเล็งไว้แล้วผมออกแบบสะพานไว้ให้แล้ว2จุดมันสิเป็นจุดที่ถ่ายรูปงามแฮงตรงนั้นแบบนั่งถ่ายรูปงามๆมีต้นไม้มีหยังออกมันสิงามแฮงเลยถ้ามีสะพาน
รอติดตามผลนะครับซึ่งเจ้าของแปลงก็บ่ได้ว่า
ครับ
ขุดเพื่อจะเป็นธุรกิจปลูกต้นไม้หยังขุดแค่ว่าจะเป็นแหล่งพักผ่อนของครอบครัว
แม่นแม่นครับ
เฮาเสนอเลยว่าเพิ่นต้องการ
ผมเสนอให้ครับ เพราะว่าผมขุดลงไปแล้วมันพ้อตาน้ำ เพิ่นบ่ฮู้จักว่าธนาคารน้ำคือหยังดอก
ผมก็บ่ฮู้อธิบายนะครับ
อธิบายนะครับอันนี้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับผม ซึ่งธนาคารน้ำใต้ดินก็คือการขุดเปิดสระใหญ่ๆแหละจนไปฮอดตาน้ำข้างล่าง พอแต่ฮอดตาน้ำข้างล่างนี่น้ำมันก็สามารถ ไหลลงไปได้เร็ว ช่วงหน้าน้ำท่วม มันจะไหลลงได้เร็วช่วงหน้าน้ำแล้งมันก็สามารถซึมขึ้นมาได้คือกันนะครับนี่คือธนาคารน้ำเฮาก็คือกันกับเฮามีน้ำหลาย เฮาก็ฝากน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้งน้ำก็ซึมอยู่ในพื้นที่บริเวณเฮานี่ล่ะ นะครับนี่ แล้วก็ช่วง เมื่อกี้หน้าฝนเฮาฝากน้ำเขาไว้ตอนหน้าแล้งเฮาก็ดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้นะครับน้ำสิเป็นสีใส ตัวที่ผมเฮ็ดไว้ตรงนั้นก็คือเป็นหูดังเป็นจมูกหรือเป็นท่อหายใจให้น้ำมันลงไปได้เร็ว ตรงนั้นนะ3 เมตรนะครับลงไปอีก3 เมตรจะลึกแฮง
จากปอกลงไปอีก 3เมตร
จากปอกลงไปอีก3 เมตรแม่น
โอ้
ลึกแฮง อันนี้เป็นน้ำที่ซึมขึ้นมาได้นะครับนี่น้ำจะใสเป็นสีฟ้าเลย
ใสกิ๊กเลย
ใสเป็นสีฟ้าเลย
น้ำจากใต้ดิน
แม่นครับเป็นน้ำใต้ดิน นี่คือระบบของธนาคารน้ำหรือว่าเป็นเครือข่ายน้ำในบริเวณนี้นะครับ
บ้าวลุ้นครับเฉพาะแปลงที่ขุดพ่อว่าจังเฮ็ดได้
เฉพาะแปลงที่ขุดพ้อบ่
พ่อตาน้ำนี่
บ่ได้เบิ่งอยู่ตาน้ำนะครับเบิ่งอยู่ว่าชนิดของดินด้านล่าง มันจะเป็นดินที่เป็นหินพุ่น ที่ว่ามันดินเหนียวขุดลงไปจะเป็นหินพุ่นๆเป็นคล้ายๆเกล็ดๆน่ะ เป็น ชั้นดินที่น้ำสามารถซึมผ่านได้ง่าย ถ้าฮอดตรงนั้นก็เฮ็ดธนาคารน้ำได้เลยครับ
สันนิษฐานว่านั่นคือเป็นตาน้ำแล้ว
แม่น
แล้วก็เฮ็ดธนาคารได้เลย
แม่นครับ
แต่ว่ากับว่ามันทุกบ่อจะเจอ
ถ้าในภาคอีสานนะครับความลึกอยู่สิประมาณ 6-8 เมตรสิเจอครับ ดินในภาคอีสาน
6 ถึง 8 เมตร
สิเจอ
ครับผมบัดนี้เอาไหนๆก็เว้าเรื่องความลึก6
สิ พ้อชั้นดินนั่น
ถึง 8 เมตรแล้วหลายคนก็จะมีข้อสงสัยอีกนิดนึง6 ถึง 8 เมตรขุดลึกขนาดนั้นต้องขอหยังบ่ กับกรมทรัพยากรอิหยัง
ขออนุญาตบ่ครับ ถ้าเกิดว่าขุดบ่ออยู่ด้านนอกขุดดินขึ้นขายขุดหยังเนี่ยต้องขอครับถ้าเกิน3เมตรก็ต้องขอแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้เฮาขุดเพื่อการเกษตร เฮาเจาะลงตาน้ำจังซี่เฮาบ่เป็นหยังครับผม ก็สิเป็นช่องว่างให้อยู่ทางการเพิ่นเป็นช่องว่างให้อยู่นะครับ
เป็นความรู้
แม่นครับ
แต่ว่าต้องเป็นที่มีโฉนดถึงจะขุดได้
แม่น
นส.3นี่บ่
นส.3ได้ครับนส.3ห้ามเอาดินออกสปก.ห้ามเอาดินออก ประมาณนี้
โอ้ครับผมเอาเป็นกฎหมายเรื่องการขุดเล็กๆน้อยๆที่เฮาจะต้องรู้ไว้แต่ว่าบ่มั่นใจก็ปรึกษาได้
ครับผมท่อล่อหาท่อ แม่นเป็นเกร็ดความรู้ แม่นครับ แม่นครับปรึกษาได้โทรมาปรึกษา
ปรึกษาได้ก่อนที่จะขุด
แม่นสุดยอดเลยแปลงนี้ขุดพ้อตาน้ำแล้วก็น้ำออกทันทีตั้งแต่เฮาบ่ได้ออกนี่ ประมาณ20แปลงสิพ้อแปลงหนึ่งครับปีหนึ่งสิพ้อบ่เกิน10แปลง
โอ้
ถ้าขุดหน้าฝนก็จะพ้อไวถ้าขุดหน้าแล้งระดับน้ำใต้ดินสิต่ำ
ครับผม
สิบ่ค่อยพ้อเด้ สิบ่ค่อยพ้อ ตัวนี้เฮาเฮ็ดไว้อย่างดีเลยลุงแม็ก
ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็หล่นมานี่
แม่นสิเป็นขั้นแข็งตรงนั้นสิข้ามได้
เฮ็ดแบบอย่างดีเลย
เฮ็ดอย่าง เฮา จังซี่ลุงแม็ก มันมีเกร็ดอยู่หน่อยๆก็คือคนเฮาน่ะ ตามนิสัยของคนคือความมักง่ายสิฮู้ว่า สิฮู้แค่วิธีเอาน้ำขึ้นมาใช้ ไผมีเงินสั่งรถเจาะบาดาลมาใช้ซับเมอร์ดูดขึ้นฮู้วิธีใช้น้ำครับแต่บ่ฮู้วิธีที่สิเอาน้ำลงไปข้างล่างคืน เฮาฮู้แต่วิธีใช้เฮาบ่ฮู้วิธีเฮ็ดให้มันยั่งยืนนี่คือวิธีที่ยั่งยืนที่ถูกต้องนะครับนี่การฝากน้ำลงไปไว้บ่แม่นแต่สิดูดขึ้นมาใช้อย่างเดียวต้องมีการฝากไว้นี่คือน้ำเพราะว่าระดับน้ำใต้ดิน สักมื้อหนึ่งมันก็ฮู้จักหมดครับแล้วก็เปลือกโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับบ่ฮู้ว่าสิเกิดปรากฏการณ์อิหยังขึ้นถ้าน้ำใต้ดินมันแห้งลงนะครับตรงนั้น
เป็นความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารน้ำ
แม่นครับ
แน่นอนล่ะคนเฮามีชีวิตหาเงินได้ก็เอาเงินไปฝากธนาคาร
แม่น
เวลาเฮาขัดสนมาเฮาก็เอาเงินอยู่ธนาคารออกมาใช้
ออกมาใช้
หล่อเลี้ยงเฮา
แม่น
มันเหมือนกับแปลงเกษตรมันต้องการน้ำ
แม่นครับ
ในเมื่อมันมีน้ำหลายเฮาก็กักเก็บ
ฝากมันไว้
ฝากธนาคารไว้
ครับ
บ่มีน้ำถอนขึ้นมา
มันก็ถอนขึ้นมาได้
โอ้
แม่น
ลักษณะเดียวกัน
ครับผม
โอ้ครับผมเป็นความรู้เรื่องนะครับ
แม่น ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับลุงแม็กตัวนี้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับเฮาควรสิเฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดอีกนำก็คือมันสามารถเฮ็ดไว้ข้างบนบ่อตรงใดที่น้ำฝนไหลลงมาร่วมกันได้เฮาสามารถขุดลงไปจัก 2-3 เมตรแล้วก็เอาหินเอาทรายหยังใส่ไว้ให้น้ำมันไหลลงตรงนั้นมันก็สิเติมเข้าบ่อนี่แหละครับเฮ็ดหลายๆจุด
ก็ยังซับซ้อนอยู่สำหรับคนที่ยังบ่เข้าใจเว้าเทื่อเดียวก็จะบ่เข้าใจ
แม่นครับเดี๋ย วผมเฮ็ดคลิปอีกช็อตหนึ่งให้เบิ่งก็ได้เอาแบบกระจ่างชัดเจนเอาเจาะเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินให้เลย
ติดตามทั้งช่อง YouTube ที่แปลให้นะครับหรือว่าเพจก็ได้
ครับผม แม่นครับ
สิเว้าถึงเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเพิ่มเติมเนาะ
แม่นครับผม
ว่ามีความจำเป็นบ่สำคัญส่ำใด
ครับ ครับผม
อีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่า
บ่แม่นว่าทุกแปลงสิเฮ็ดได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่นำถ้าพื้นที่ท่านแคบผมก็บ่สามารถสิขุดลงลึกได้ต้องได้พื้นที่กว้างพอสมควรประมาณ3 ถึง 4 5 ไร่นี่จังสิเฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดินได้1ไร่เฮ็ดบ่ได้ครับมันน้อยแฮง เปิดดินกอกก็เต็ม1ไร่แล้วจังซี่นะ
ครับผม
แม่นครับผมลุงแม็ก
เอานี่เด้อครับธนาคารน้ำใต้ดิน
เห็นน้ำใสๆเราอยากโดดนะลุงแม็กเนาะ
โอ้ บ่าวลุ้นครับหลังจาก โอเคลูกค้าว่าขุดแน่นอนวางแผนเดินทางแล้ว การเฮ็ดต่างๆเลยครับนี่เห็นบ่ซื้อท่อมาเฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดินเฮ็ดท่อไหลออก ทุกๆอย่างมีการ วางแผนในงบประมาณที่คุยกันทั้งเบิดเลยบ่ครับ
ส่วนของอุปกรณ์ ที่ซื้อเขามา เจ้าของแปลงเป็นคนซื้อให้ครับผมลงแรง ให้เพิ่นซื้อของให้ แม่น
ซึ่งมันจำเป็นจะต้องเฮ็ด
แม่นครับ
มันเหมือนกับเฮาสร้างบ้านไอ้ ท่อส้วมตรงนี้ท่อประปาต้องเฮ็ดไปนำ
แม่นให้มี
การขุดคือกันก็ต้องวางไว้ในดิน
แม่นครับ
แล้วก็ถม
แม่นครับผม
โอ้นะครับ
เสียที่หลังก็ได้แต่ว่าผมเฮ็ดให้ที่เดียวจบเลยง่ายกว่าเพราะว่ามันอยู่ในการออกแบบแต่แรกแล้ว ครับเฮาจะบอกเขาว่าซื้อทองมาขนาดนี้เด้อจำนวนส่ำนี้แค่นั้นเองที่เหลือผมจัดการเองหมดเลย
โดยทั่วไปปกติขุดไผก็ขุดอยู่ดอกบ้านไหนเขาก็ขุดอยู่ดอก
ครับ ครับผม
แต่ว่าเรื่องเล่าซื้อท่อมาวางให้นำทุกๆอย่างนี่วางแผนให้นี่ ก็จะบ่ค่อยมีเนาะ
ครับผมมันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดครบวงจรครับซึ่งถ้าเจ้า บ่ได้พาดพิงเจ้าอื่นนะครับและ ทั่วไปแล้วก็ได้มาวางท่อที่หลังซึ่งมันก็ต้องจ้างเขามาเฮ็ดอีกมันก็เสียเงินอีกรอบหนึ่งตัวนี้เครื่องจักรเฮาอยู่หน้างานแล้วอันใดเฮาสิอำนวยความสะดวกสบายให้ลูกค้าเฮาก็เฮ็ดอันนั้นเลยล่ะครับลุงแม็ก
ครับผม
ให้มันจบ ครบจบทีเดียวนะครับลุงแม็ก
บรรยากาศ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนเรื่องเล่าวของการเฮ็ดแปลงที่มันสมบูรณ์แบบเรื่องของน้ำเรื่องของพื้นที่ในการจัดสรรนะครับและก็สร้างหลุนชูโชคนะครับ ผมก็บ่น่าเชื่อกันว่า รับงานออนไลน์ในทั่วประเทศ ก็ถือว่าบ่แม่นเรื่องธรรมดาปกติแล้วเขาก็บ่ค่อยเฮ็ดกันมันต้องเคลื่อนรถไกลเนาะ
แม่นครับ
เคลื่อนรถไกลเสียเวลาไปสำรวจ
ครับ
ปกติมีรถแมคโครใช้ก็มีดอกบอกไปขุดทงเขาก็ไปขุดขุดขุดแล้วก็เอาเงิน
ครับ
จักคิวจักคิวขนาดนี้เหมาจักบาทเขาจะบ่ค่อยได้วางแผนให้มันละเอียดว่า ข้องนี่ขุดแบบนี้โค้งๆงอๆเมาเหล้าขาวแน่กะ อันนี้เว้าถึงของผมเองงอๆแงกๆนะครับก็มีบ่ได้มีลายเส้นหยังมากมายคือขุดแค่รูปแบบคร่าวๆเนาะ
ครับ
แล้วก็จ่ายเงินกันแต่ว่าของเพิ่นนี่คือสำรวจวางแผน ตั้งแต่ขนาดของคลองความลาดชันขนาดการลดหลั่นธนาคารน้ำวางแผนน้ำออกน้ำเข้าทุกอย่าง จบเลย
จบแม่นครับ
โอ้บ่ธรรมดา เป็นจังไดแน่ครับเฮามารับงานข้ามเขตไกลขนาดนี้
ก็
ปัญหามีบ่มันไกลโพดบ่เฮาท้อบ่
ม่วนตั่วครับผมได้เฮ็ดสิ่งใดที่เรามักเราได้เต็มที่กับมันเรามักแบบนี้เราเลือกอาชีพนี้มาแล้วใจมันรักนะลุงแม็กเมื่อยปานใดมันก็คือบ่เมื่อยมันคือจั่งได้มาเที่ยวต่างจังหวัดไปเรื่อยๆได้มาพบพ้อวัฒนธรรมได้มาเห็นการเฮ็ดเกษตรทางฝั่งพี้ก็ม่วนไปเลยนะครับเป็นแฮ่งเป็นการเรียนรู้กับเพิ่นไปเรื่อยๆคือกันนะครับ
ความมั่นใจของคนที่โทรไปใส่บริการนี่ มองว่าเขามั่นใจยังครับในตัวเฮา
ผมว่าเพิ่นเห็นผลงานเราที่เราลงไว้ในงานออนไลน์แล้วก็เห็นความเป็นตัวตนของเราเราบ่แม่นว่าเป็น เฟซผี LINE ผีเราเป็นคนมีตัวตนแล้วก็เรื่องของการการันตีคุณภาพ ต่างๆความเป็นมืออาชีพในการเฮ็ดงานมันก็เห็นชัดเจนในผลงานที่มันแสดงออกไปแล้วนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็ผมด้วยความเป็นวิศวกรเนาะก็สิมีใบประกอบมีหยังที่สามารถเอาให้เพิ่นเบิ่งได้เพิ่นก็ประทับใจในส่วนนี้แล้วก็มีความมั่นใจ ผมว่าน่าจะตัวนี้นะครับที่เฮ็ดให้เพิ่นจ้างแล้วก็เรารับงานทั่วประเทศตัวนี้มีน้อยเจ้า นะครับที่เฮ็ดแบบนี้นะครับเพิ่นก็น่าจะเอาไปเป็นตัวเลือกในการเลือกผมมาเฮ็ดงานแปลงนี้ประมาณนี้ครับลุงแม็ก
ก็ต้องลองเข้ามาชม ศึกษาข้อมูลเพิ่นได้ทางเพจเพิ่นที่เพิ่นลงไว้
ครับ แม่น
ศึกษาข้อมูลว่างานเพิ่นส่ำใดแต่ผมการันตีว่างานที่เพิ่นขุดที่เพิ่นลงไปนะครับมันจะขายฝีมือเพิ่นไปในตัว
ครับ แม่นแม่น
มันค่อนข้างจะละเอียดเห็นบ่เพิ่นขุดเรียบร้อยแล้วได้นี่ ที่เหลือเพิ่นก็เก็บกันดินขี้ตะโลกนี่ให้มันเรียบให้มันงาม
ครับ
ให้มันมีทรงงามนั่นคือการเก็บงานที่ค่อนข้างจะละเอียดเนาะ
ครับแม่นครับ
คือลูกค้าแม่นี่ พอใจเลยบ่
พอใจ เพิ่นเห็นที่แรกเพิ่นยิ้มปากกว้างเลยเพิ่นบ่คิดว่ามันสิแบบงามมันงามกว่าในแบบอะนะลุงแม็กเอาแบบมาเทียบเบิ่งมันคือแบบแต่มันงามกว่าในแบบเพิ่นมักบ่อนนี้ นะครับแล้วก็เรามาใส่ใจดูแลเพิ่นสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเหมือนว่าเราใส่ใจกันนะครับ คัน
ครับผมเอา
ประมาณนี้
พี่น้องมีความประสงค์เนาะหรือว่าคิดว่าอยากจะขุดสักแปลงหนึ่งจักไรก็ เบาลุ้นขึ้นไป
แปลงนี้3ไร่ครึ่งครับเฮ็ดได้แบบนี้เลย
ตั้งแต่ไรหนึ่งว่าขึ้นไป
ไร่หนึ่งก็เฮ็ดได้ครับลุงแม็กถ้าไกลๆแหน่ก็สิแพงแหน่เด้อเพราะว่ามัน
ไรมันหน่อย
ไร่มันน้อย
ลองปรึกษาเบิง
ครับผม
นะครับว่าเพิ่นไปแถวนั้นบอหรือว่าประมาณนี้มาเฮ็ดได้บอตั้งแต่ไรหนึ่งลองวางแผนเบิง
ตั้งแต่ไร่หนึ่งไปฮอด100ไร่200ไร่ก็เฮ็ดมาแล้วครับ <chuckles>
การขุด บ่แม่นเรื่องยาก
ครับ
แต่การขุดให้ถูกวิธีการขุดแล้วใช้งานได้จริงการขุดแล้วบ่ได้แก้ไข การขุดแล้วถูกใจ เจ้าของทั้งถูกใจในการใช้งานเนาะ
แม่นครับ
ต้องมีการวางแผน
แม่น
ก็ลองปรึกษาเพิ่นเบิ่งเด้อนะครับมื้อนี้ขอบคุณสร้างหลุนนะครับที่มาให้ข้อมูล
ครับผม ครับผม
เบื้องต้นในการขุด โคกหนองนาห้วยหนองคลองบึงเอา ขุดไปนะครับ สู่ไปตามความถนัดของเจ้าของเนาะ
ครับผม ครับผม
มีหยังเพิ่มเติมสร้างหลุนครับ
ก็ บ่มีหยังลุงแม็กอยากให้ฟังอิหยังบ่ล่ะครับ
ฝากเงินค่าน้ำมันเมื่อนแล้ว
<laughs>
<laughs> เว้าหยอกเพิ่นนะครับ
โอเคครับผม
มาฮอดสาแก้วพอดีผมมีโอกาสเดินทางมาสิไปทางชลบุรี
ครับ
ก็เลยแวะเอาเมืองหน้างานเพิ่นนำนะครับก็ถือว่าอู้เราว่ามันแค่คำคุยตอนนี้
แม่นครับ <chuckles>
เราขุดออกมาได้งามอีหลีนะครับได้งามได้ตรง
ครับ
บอกว่าเป็นงานว่ามันขี้ลายเนาะสร้างลุ้นเนาะ
โอ้แปลงนี้งามแรงครับต้องบอกเป็นแปลงที่ผมภูมิใจอีกแปลงหนึ่งเลย
เป็นการแกะสลักดินที่
นะครับ แม่น
ปานีตอ่ะใส่คำว่าปานีตได้เลยเนาะ
ครับ เป็นศิลปะงานดิน
ครับผมขอบคุณได้หลายครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ